สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพามาชมงานอีกหนึ่งคันนะครับกับ D-Max ครับ คันนี้นะครับซ่อมสีนะครับมีเคาะซ่อมสีนะครับ มีเคาะซ่อมสี นะครับมีประตู นะครับประตูก็กำลังเคาะอยู่นะครับ บุบนะครับประตูบุบ นะครับ ประตูบุบ นะครับ แล้วก็มีฝากระโปรง นะครับฝากระโปรง ฝากระโปรงรอยแกะกันสาดนะครับแล้วก็เป็นสนิม เพราะถ้าไว้ก็สนิมจะกินเยอะกว่าเดิมนะครับ กันสาดพวกนี้นะครับที่ติดกันมาแรงครับผมบอกเลยว่า ผลข้างเคียงนี้ได้มากเพราะว่าเวลาใส่ไปแล้วนะครับใส่ไปแล้วเป็นอย่างนี้มันสูงปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเวลาล้างเอาน้ำออกไม่หมดนะครับน้ำจะคึงนะครับพอน้ำมันคึงนานๆก็จะเป็นสนิม นะครับ โอเคนะครับ เราจะมาถ่ายให้ดูนะครับสำหรับคันนี้ว่าเราจะบิ้วรถคันนี้นะครับจากสภาพอย่างนี้ให้ใหม่ ให้ใหม่กริปนะครับ ให้ใหม่กริปชั้นสีนะครับให้ดูชั้นสีชั้นสีไม่มีความแววแล้วนะครับ ชั้นสีไม่มีความแววแล้วจะหมองด้านหมดเลยนะครับแล้วก็ริ้วรอยเยอะมาก นะครับ ริ้วรอยทั้งคันนะครับลายทั้งคันพูดได้ง่าย นะครับกับรถสีดำครับ ดูนะครับนี่นี่ก็เหมือนกัน นี่รอยนะครับอ่า ริ้วรอยทั้งคัน มาแล้วเดี๋ยวทำสีใหม่นะครับอืม ริ้วรอยทั้งคันนะครับ ริ้วรอยทั้งคัน ชั้นสีนี่หมองหมดทั้งคันนะครับไม่ไม่เหลือความแววไว้แล้วนะครับ คือมันมีขี้ไคลสีนะครับขี้ไคลสีนะครับ คันนี้เก็บสีก็มีเพียงเท่านั้นนะครับแต่ที่เหลือเดี๋ยวผมจะขัดสีนะครับ ขัดสีฟื้นฟูสภาพรถคันนี้นะครับ ให้ใหม่ให้ได้มากที่สุดนะครับ ยังไงก็เดี๋ยว รอชมกันได้เลยนะครับว่าเรา จะบิวรถคันนี้ให้ใหม่ที่สุดได้เท่าไหร่นะครับ จะฟื้นฟูนะครับสภาพผิวผิวสีที่หมองคล้ำแบบนี้นะครับ คันนี้ข้อดีคือสีเดิมหมด นะครับสีเดิมหมดนะครับ สีเดิมหมดมันก็เลย แค่ด้านหมองไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว มาดูขั้นตอนกันต่อไปกันเลยนะครับ ดีแม็กตอนนี้พ่นพื้นแล้วนะครับโป๊เก็บพ่นพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องลอกทิ้งหมดนะครับลอกทิ้งหมดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่นสีเสร็จนะครับแล้วก็เหลือขัดสี เราจะมาดูนะครับว่าสำหรับคันนี้เราจะบิ้ว รถคันนี้ได้ใหม่แค่ไหนนะครับ เราจะบิ้วรถคันนี้ให้ได้ใหม่มากที่สุดได้แค่ไหนเดี๋ยวรอชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็พ่นสีฝากระโปรงเสร็จแล้วนะครับ รายการซ่อมสีนะครับมีสองรายการนะครับมีประตู ประตูมีเคาะแล้วก็ทำสีนะครับแล้วก็ ไฟ นะครับ เดี๋ยวมารอชมกันได้เลยนะครับว่าสำหรับ D-Max คันนี้นะครับเราจะบิ้วให้รถคันนี้ใหม่ได้แค่ไหนนะครับ รอชมกันได้เลยนะครับ อืม ตอนนี้ขัดสีนะครับสำหรับคันนี้ที่ผมบอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวผมจะบิ้วให้ใหม่ที่สุดนะครับ ชั้นสีที่แบบหมองเลยนะครับหมองเลย ไม่มีความแววเลยนะครับ เดี๋ยวจะขัดไล่นะครับ นี่ฝั่งนี้ ขัดมาครึ่งนะครับเปิดแค่เบอร์หนึ่งนะครับ เห็นไหมเห็นความใสขึ้นมาเลยนะครับแต่ฝั่งนี้จะด้านหมองเลยนะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวรอชมเลยนะครับว่า เราจะบิ้วคันนี้นะครับให้ ใหม่ สุดได้มากแค่ไหนนะครับเพราะว่าซ่อมแผลแค่สองแผลนะครับก็ ทุกอย่างอยากให้มันเป็นเดิมๆนะครับก็มีซ่อมอยู่แค่ประตูหนึ่งบานกับฝากระโปรงนะครับก็ฝากระโปรงมันเริ่มเป็นสนิมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับสำหรับ D-Max คันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ขัดสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ล้างเก็บทำความสะอาดนะครับ ล้างเก็บทำความสะอาดเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับว่า คันนี้สภาพนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จนะครับเดี๋ยวมาอัพให้ชมนะครับพร้อมส่งรถนะครับ สวัสดีครับ เสร็จกันไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ D-Max นะครับที่เราบอกว่าเราจะบิ้วรถคันนี้ให้สภาพ พื้นผิวสีเดิมนะครับกลับมาใหม่ที่สุดนะครับตอนนี้ก็มาชมกันนะครับว่าใหม่ได้แค่ไหนนะครับสำหรับชั้นสีตัวรถนะครับ คันนี้นะครับมีซ่อมสีนะครับฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงของเดิม นะครับใส่กันกันแมลงมานะครับกันแมลงมานะครับก็เลยเป็นคราบสนิมนะครับ คันนี้เราบิ้วให้นะครับเพราะเป็นอ่ารถญาติผู้ใหญ่ของผมเองนะครับอ่า เก็บสีแค่ หนึ่งจุดนะครับมีฝากระโปรงแล้วก็คิ้วไฟนะครับเพื่อให้หน้าดูใหม่ดูหล่อนะครับ แล้วก็มีประตูหนึ่งบานนะครับประตูเคาะทำสีนะครับเดี๋ยวเรามาดูชั้น สีนะครับเพราะว่าเราขัดเคลือบใช้น้ำยา สาม เอ็ม นะครับคือแบบ ชั้นสีรถคลีนๆเดิมๆเลยนะครับ นะครับมีรอยรักยิ้มก็ก็รอยที่เราขัดไม่ออกก็จะอยู่ กับตัวรถนะครับเพราะบางตัวมันโดนชั้นสีลึกแบบประมาณนี้นะครับนี่ลึกอย่างนี้ขัดไม่ออกนะครับ แต่ตัวรถนะครับ ไม่หมดนะครับ คือเอาง่ายๆนะครับลูกค้าท่านใดที่มีรถ ที่สภาพชั้นสีเดิมๆไม่เคยทำที่ไหนมาทีนะครับเป็นรอยแค่นิดหน่อยนะครับมาให้เราบิ้วได้นะครับประมาณแบบคันนี้นะครับคันนี้ผมทำให้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่ารถที่เก่านะครับ เอามาเก็บได้เฉพาะจุดและทำให้มันใหม่ทั้งคันเราทำได้นะครับเราเก็บได้นะครับ สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับติดต่อกันมาได้นะครับชั้นสี ดูได้เลยนะครับ ว่าใหม่หมดนะครับ เราขัดเคลือบสีใช้น้ำยาของ สาม เอ็ม นะครับ ริ้วรอยเดิมนะครับก็ต้องปล่อยตามธรรมชาตินะครับเพราะว่า เราซ่อมแค่เฉพาะจุดนะครับแต่เราก็ขัดให้ใหม่ ทั้งหมดนะครับ คันนี้พื้นเดิมมีทั้งคราบยางมอตอยมี ติดเยอะนะครับติดเยอะมากนะครับ แต่เราก็สามารถปรับสภาพผิวให้ ได้หมดนะครับ ริ้วรอยเดิมนะครับตามระยะการใช้การเวลา การทำแบบนี้นะครับสิ่งที่ได้ก็คือนะครับได้แบบความเป็นเดิมๆนะครับ ความเป็นเดิมๆของตัวรถนะครับ ได้ความเป็นเดิมๆนะครับ โอเคนะครับ <coughs> จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ท่านใดนะครับที่สนใจ นะครับ อยากเอารถ ของท่านมาให้เราดูแลซ่อมสีเฉพาะจุด แล้วก็ขัดเคลือบสีทั้งคันนะครับ ติดต่อกันมาได้นะครับ คันนี้มีภาพก่อนทำหลังทำนะครับ เราถ่ายเก็บไว้เรียบร้อยยังไงก็ ฝากทุกๆท่านกดติดตามช่อง Carbeauty Channel เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราอัพให้ชมมันอยู่ตลอดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ